เอามาแล้วนะ
อ่ะพร้อมนะทุกคน
อ่ะ
กอล์ฟขามาถึงวันนี้แล้ว
โอเคเป็นไงบ้างมาร่วมยินดีกับธุรกิจใหม่ของพี่
วันวัน
ครับก็นี่ครับ
กอล์ฟ ค่ะ
ตอน
Lady first lady first
ก็คือดีใจมากค่ะที่แบบพี่กอล์ฟได้มีวันนี้เพราะว่าขวัญอยู่กับพี่กอล์ฟตั้งแต่เริ่มต้นเริ่มเริ่มแรกเลยอะไรเงี้ยแล้วก็แล้วก็ขวัญเรียนรู้ถึงเออสิ่งที่พี่กอล์ฟทำเกี่ยวกับ
อืม
import export อะไรเงี้ยหลายอย่างเยอะมากเพราะว่า เนสอันนี้ก็คือเป็นนวัตกรรมใหม่อะค่ะที่พี่กอล์ฟ import เข้ามาซึ่งมันก็เป็นความรู้ใหม่ๆว่าฮะตัวนี้มันคืออะไรอะงงคือยังไม่มีใครทำอะไรอย่างเงี้ย พี่กอล์ฟเขาก็พยายามจะคัดสิ่งที่มันแปลกใหม่อะไรตรงกับที่พี่กอล์ฟชอบอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วก็เอามาอยู่ในอยู่ใน packaging อยู่ใน product ของพี่กอล์ฟซึ่งพี่กอล์ฟก็ออกแบบแบบ packaging อย่างเงี้ยค่ะ ออกแบบเองออกแบบนานมากพอทำเสร็จแก้เหมือนจะ final แล้วก็ลบเอาใหม่แก้ใหม่รื้อใหม่อย่างเงี้ยแล้วก็คลิปวิดีโอที่พี่กอล์ฟทำข้างบนนี้ก็คือเพิ่ง final เมื่อวานนี้เองค่ะ <laughs> ตอนกลางคืน
อ่ะกอล์ฟครับสำหรับผลิตภัณฑ์ตัวนี้มันมีความพิเศษตรงไหนฮะ
ครับก็สำหรับผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับ นี่กล่องนี่กล่องคือมันเป็นเอ่อ
<laughs>
luminescence โปรตีนใยแมงมุมอะครับก็คือว่าเรา
อืม
luminescence เนี่ยคือมันเป็นตัวที่เวลาทาแล้วแบบว่าเอ่อปกปิดรอยหมองคล้ำบนหน้า แล้วทำให้หน้าสว่างด้วยและที่สำคัญคือมันเป็นแบบแมงมุมอะคือก็ชอบอยู่แล้ว
อืม
แล้วมันมีความแบบว่า
อา อืม
เอ่อเอาเอา import มาจากเอ่อเยอรมัน
อืม
ซึ่งมันสามารถแบบป้องกันแบคทีเรียอะไรต่างๆ คนผิวแพ้ง่ายใช้ดีอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
คือถ้าพี่กอล์ฟไม่ต้องพูดก็ได้อะเพราะพี่กอล์ฟทำทุกอย่างมาอยู่ตรงนี้อยู่แล้ว
ตัวนี้ก็อ่านได้
อา
คือมันที่สำคัญคือไม่เหมือนใครคือกัน blue light เวลาคนเราเล่นโทรศัพท์ใช่ไหมพวกแสง blue light จากโทรศัพท์หรือพวกคอมพิวเตอร์ต่างๆเนี่ยทีวีเนี่ย อันนี้ตัวเนี้ยเคลือบหน้ากันพวกนี้เราก็จะไม่หน้าเหี่ยวหน้าแก่
เรียกว่าขวัญเป็นกำลังใจให้ตั้งแต่เริ่มต้นที่แบบเริ่มทำ
เสมอมาครับ
หลายคนอาจจะรู้หลายคนก็สงสัยเรื่องงบประมาณที่ใช้ในการทำ
โอ้ยเยอะค่ะ
ก็
ตอนแรกพี่กอล์ฟวางไว้ ตอนแรกพี่กอล์ฟวางไว้แค่ครึ่งเดียวอะ
เออ
ตอนหลังๆก็แบบขยายขยายออกมาเรื่อยๆหนูก็แบบพี่กอล์ฟพี่กอล์ฟจะไหวเหรอ เอาเอาไหนๆก็ไหนๆแล้วก็
อืม
คือคือก็แค่มองว่าเวลาเราทำอะไรเราทำให้สุด
ทำ
แล้วก็เอ่ออย่าอย่าทำ
อืม
product ปล่อยออกไปให้คนใช้แล้วมันง่อยๆอะไรเงี้ยครับก็รู้สึกว่าเอ่อผู้ใช้หรือคนผู้บริโภคเราเองเคยเป็นผู้บริโภค
อืม
เรารู้ว่า
อืม
ถ้าเราได้ product ที่มาแล้วแบบเฮ้ยทำไมเป็นอย่างนี้วะทำไมแบบมันมันหน้าตาอย่างนี้คุณภาพ ไม่ดีแบบเนี้ยเราจะรู้สึกแย่
อืม
เพราะฉะนั้นก็อยากใส่เต็ม max ให้มันดีที่สุด
เต็มไปค่ะ
กับ เต็มไปซึ่งไม่รู้จะได้กำไรหรือเปล่าแต่ว่าสำหรับอ่าเป็น
อา อา
product ด้าน cosmetic กับ skincare ชิ้นแรกก็รู้สึกว่าก็ทุ่มสุดตัวเพื่อให้มันออกมาดีที่สุดและแปลกใหม่ที่สุดอะไรเงี้ยครับ
กี่หลักอะกอล์ฟ
อย่างน้องมาช่วยขนาดนี้นี่ไม่ได้ชวนเป็น
กี่หลัก
เออเอากี่หลักกี่หลักก่อนกี่หลักก่อน
กีฬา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  คะเท่าไหร่เท่าไหร่
หลายหลัก
กี่กี่หลัก
กีฬา
หลายหลักอะครับ
เออ
แปด
ถึงแปดนะ
แปดเป็นแปดหลักไหม
แปดคือสิบล้าน
หลักสิบล้านหลักสิบล้าน
อ่ะสิบล้านถึงไหม
เออ เอาว่าหลายหลักแล้วกันครับ
อา
อันนี้เราไม่ได้ชวนน้องขวัญมาเป็นหุ้นส่วน
ไม่ไม่คือขวัญยังทำยูซี่ของน้องอยู่แล้วเขาก็ทำของเขาเองอะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่พี่ก๊อฟทำมาหนูก็เป็นเจ้าของดีอะค่ะ
ซ้อเหรอซ้อเหรอ
โอ้ยพูดอย่างนี้ตัวแล้วประกาศ
เออๆ
แล้วคะดูแลเงิน
ตัวแล้ว
อืม
เงินเงินพี่ก๊อฟก็เหมือนเงินหนู หนูคือเงินหนู
เข้าใจแล้วครับว่าการเสียสละคืออะไร
ยอมไหมยอมไหมยอมไหม
เออก็ต้องยอมยอมอยู่แล้วครับ
ออกออกตัวนี้คือหยอดให้เขามาขอหรือเปล่า
อา
ใช่ค่ะคือตอนนี้ก็ต่างคนต่างทำงานก่อนเนอะ
ผมอยากจะขอจะใจจะขาดอยู่แล้วครับ
อืม
แล้วทำไมไม่ขออะไร
แต่ว่า
อา
คือกอล์ฟเองก็อยากให้ทุกอย่างพร้อมอย่างที่กอล์ฟเคยบอกว่าถ้า
อืม
ถ้าทุกอย่างพร้อมเนี่ยแล้วกอล์ฟอยากจะดูแลผู้หญิงคนหนึ่งไปตลอดชีวิตเนี่ยกอล์ฟก็ต้องก็ต้องมั่นมีความมั่นคงพอก็อยากจะก็ก็สู้เต็มที่แล้วก็พยายามเต็มที่ครับ
อืม นี่เราลุย
แสดงว่าธุรกิจตัวนี้ถ้าแบบธุรกิจประสบความสำเร็จก็ไม่แน่
ลุยงานหนักเยอะ
ก็ช่วยกันซื้อดีครับ
ถ้าแบบขายดี
เออ เราลุยงานหนักขนาดนี้ คือเตรียมเงินไปขอน้องเลยใช่ไหมเนี่ย?
ก็เตรียมสำหรับอนาคตทั้งตัวเองด้วยทั้งเรื่องชีวิตด้วยหลายๆอย่างครับ
พี่ก๊อฟก็ดูแล ดูแลครอบครัวของพี่ก๊อฟด้วยอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเหมือนกับตอนนี้ป๊าป๊ามามาก็
อือฮึ เอา
คือก๊อฟไม่ได้ทำอันนี้คือก๊อฟไม่ได้ทำอันนี้อย่างเดียวครับคือก๊อฟช่วยที่
ก็โตอีกระดับหนึ่งแล้วเนอะ
วางไว้เลย
บ้านด้วย
ทำอะไรอย่าง
ช่วยคุณพ่อทำเรื่องธุรกิจเครื่องหนังด้วยครับ
อืม
แล้วก็เอ่อ
อืม
อ่านั่นแหละครับก็มีช่วย
เออ
ยู ซี ด้วยครับ
อะฮะ
เอ่อแต่เขาแซวบอกว่าธุรกิจตัวนี้คือพี่กอล์ฟทำเพื่อที่จะเก็บเงินแต่งงาน
อืม
เลยตัวนี้
ก็คือทุกๆคนนะทำธุรกิจมันก็ต้องการมองถึงอนาคตที่มั่นคงอยู่แล้วครับแล้วก็แต่ว่าเราเราต้องทำธุรกิจอะไรที่เรารู้สึกว่าเราทำแล้วเราสนุกกับมันเราชอบมันเรารักมันไม่ใช่แค่สักว่าอยากจะทำเพื่อเอาตังค์อย่างเดียวอะไรเงี้ยมันก็ไม่ใช่เพราะว่าในเมื่อเราทำไปแล้วเราได้เงินมาเราต้องมีความสุขด้วยผู้บริโภคต้องได้มีความสุขเท่ากับที่เรามีความสุขเพราะฉะนั้นก็เขาก็เลยทำบริษัทเนี้ย
มีเปิดบัญชีแยกเพื่ออนาคตยังคะ
เอ่อคือตอนนี้ก็หลายบัญชีมากแล้วครับที่ก๊อฟมีอยู่เพราะว่ามันต้องแบบว่ามีบัญชีส่วนตัวบัญชีเน็ตหรืออะไรอย่างเงี้ยที่เราต้องบริหารอะไรอย่างเงี้ยครับก็
บัญชีเพื่ออนาคตของเรา
บัญชีเงินเก็บเงินแต่งงานอะไร
ขวัญไหมคะเนี้ยมียังคะบัญชีเพื่ออนาคตของเรา
ไม่มี
ช่วยช่วยหน่อยช่วยหน่อย
มีไหมคะขวัญ
มีไหมคะขวัญ
ไม่ก็พี่กอฟก็คือตอนนี้ไม่ได้มีแค่ขวัญคนเดียวตอนนี้เราก็คุยกันว่าคือเราโตทั้งเราเป็นผู้ใหญ่เต็มที่แล้วก้าวมานอกจากตอนเด็กแล้วคือมันก็เป็นช่วงระยะเวลาที่เราไม่ได้ทำอะไรของตัวเองแต่ว่าเราก็ต้องมองย้อนกลับไปที่ต้นน้ำก็คือคุณพ่อคุณแม่ของเรา แต่ตอนนี้พี่กอฟก็ดูแลทั้งทั้งคุณพ่อคุณแม่ทำกิจการทำธุรกิจด้วยแล้วก็อาจจะต้องดูแลทั้งเรื่องธุรกิจต่างๆแล้วก็คือเรามีภาวะหลายอย่างที่เราต้องดูแลที่ไม่ไม่เกี่ยวกับตัวขวัญคนเดียว
อืมใช่
คืออย่างพี่ก๊อฟดูแลทั้งตัวขวัญด้วยคุณแม่ด้วยของขวัญแล้วก็ทั้งฝั่งพี่ก๊อฟด้วย
จริงๆผมก็ต้องดูแลตัวเองด้วยเหมือนกัน <laughs> ผมต้องดูแลตัวเองให้ได้ก่อนถึงจะดูแลน้องได้
กะว่าจะได้สักสิบกี่สิบล้านคะแล้วไปขอ
ก็ก็คนที่ดูอยู่ทางบ้านนะครับก็ถ้า
ขอสัก ร้อยล้าน
ถ้าอุดหนุนของดีๆแบบเนสนะครับมันก็ ก็ดีครับ
ขวัญมีสินสอดแพงไหมลูกวางไว้เท่าไหร่
วางวางวางไว้เท่าไหร่ล่ะคะสิบล้าน
สินสอดนะครับเอ่อขอเชิญถามถามคุณแม่เลยครับ
เออสินสอดเท่าไหร่ดีคะ
เออ
เรียกแพงไหมครับ
เรียก
เรียกแพงไหม
สินสอดแพงไหมคะลูก
นี่นี่เป็นการแบบสัญญาต่อหน้าทีวีเลยว่า
เออเรียกแพงเลย
เรียกแพงไหมคะ
พี่อะดิ
เต็มที่ไปเลยขวัญ
เต็มที่
เต็มที่ไปเลยอัดไปแล้ว
ไม่ก็แล้วแต่พี่ก๊อฟว่าจะเห็นคุณค่าหนูยังไง
เอา
คือ คือคุณค่าของหนูอะ
ตายก๊อฟตาย
งานแต่ง
ตาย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 เอาดิเอาดิเออเอาดิ
ค่ะก๊อฟตายค่ะ
คุณค่าของหนูเนี่ยมันเทียบกับเงินไม่ได้เพราะฉะนั้นไม่ต้องให้เงิน
ไม่ต้องให้
แพงไหมถามก่อนว่าแต่งที่
อันนี้กอฟก็เริ่มเก็บเงินเพื่ออนาคต
อันนี้งานมั่นปะเนี่ย
ก็ อย่างที่บอกว่าก็คือเราว่าทำเพื่ออนาคตในตัวเราเองคืออยากดูแลแบบทั้งตัวครอบครัวเราเองตัวเราเองแล้วก็น้องและครอบครัวน้องให้ได้เวลาการที่เราใช้ชีวิตคู่ไปในอนาคตให้ยาวๆอ่ะ
มั่นแล้วแหละ แล้วทำไมพี่ก๊อฟหูแดงจัง
เกินไง
มันไม่ได้มองแค่ว่าเฮ้ย อยากแต่งงานแล้วแต่งเลย
เราก็
ซื้อแหวนใส่อย่างเงี้ยแต่ก็มองไกลไกลกว่านั้นว่าแบบว่าเราอยากดูแลเขาให้ดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นะครับในฐานะที่ เราเป็นลูกผู้ชายคนหนึ่งที่ต้องแบบต้องเป็นหัวหน้าครอบครัวในอนาคตเหมือนพ่อของเราอะครับอืม
อืม
เห็นว่าล่าสุดไปวันเกิดคุณแม่มา
เอ อ
ครับ
พี่ก๊อฟจัดชุดใหญ่
ก๊อฟก๊อฟก๊อฟอะฮะ
ก็ก็เออเออ
แม่แม่น้องขวัญ
อ๋อ คือจริงๆตอนแรกอะก๊อฟก็ไม่ได้ส่ง message ไปหาแม่อะไรเงี้ยแต่ก็คือแบบว่ากะเซอร์ไพรส์อะไรเงี้ยก็ตอนกลางคืนตอนกลางคืนก็แวะไปเอาเอาเค้กเอาของขวัญไปให้ครับ
เห็นว่าจัดของขวัญ
ของขวัญนี่เป็นอะไรคะ
ใหญ่เหมือนกันนะคะ
ได้ปะ
อืม
บอก
ได้
ก็เออเป็นกระเป๋าที่มีใบเดียวในโลกแต่มีเพิ่มอีกใบเพราะคุณแม่
ได้
<laughs> คุณแม่ชอบ
คือคุณแม่เห็นแล้วคุณแม่บอกว่าอยากได้บ้าง
อืม
แม่มีป้าบอกว่าของขวัญใหญ่กว่า
เอ
เออ
แสดงว่าก๊อฟก็ลงมือทำให้เองเหมือนกัน
อเราก็จัดให้
ก็ก็สั่งสั่งสั่งให้ครับผม
อืม
ไว้ใจไหมขวัญมีจัง
แม่
ขวัญก็แบบว่าทำไมอะตัวเอง
ไม่หนูกำลัง
ไม่เป็นไรมันก็ถือว่าหนึ่งใบครับ
เอ
เออ
อ
ตอนแรกเป็นใบเดียวในโลกแล้วเป็นสองใบละ
เออ
ใหญ่กว่าด้วย
แต่ถ้าแต่ถ้าหนึ่งเดียวในโลกนั่นนวัตกรรมนี่เนสนะครับ
ใหญ่กว่าด้วย
โอ้
เอ
ย
อ
คุณแม่คุณแม่เห็นแล้วว่าไงบ้าง
ใจ คุณแม่ว่าไงบ้างคะขวัญได้กระเป๋า
แม่ว่าไง
เออ
วันนี้เอาเรื่องเล่นก่อน ไม่อยากถามว่านิดนึง
เออนิดนึงนิดนึงคุณแม่ว่าไงบ้าง
ไม่แม่ดีใจครับแม่ดีใจแล้วก็ชอบแม่ก็ชอบ
อืม
หรือว่า
วันเกิดขวัญนะคะวันเกิดขวัญที่ผ่านมา
ถือถือ ดึงกรอบ
วันเกิดขวัญนะ วันเกิดขวัญที่ผ่านมาก็
ถามไปไปไปเอาเก้าอี้มานั่งกันเลยดีกว่ามา
ให้อะไรก็ให้
ก็ให้ของขวัญปกติครับเพราะว่าเราก็ต้อง contrast กันน้องเขาจัดใหญ่แล้วเราก็จัดเล็กๆเล็กๆแต่
ๆอ่า อ่า
ไม่อบอุ่นนะ
มีอะไรเป็นพิเศษ
เออ
ตอนแรกได้ผมไปสวยเลยอ่ะตอนหลังก็ผมก็ขมวดแบบว่าเปิดเพลงมาแล้วก็
เออ
อ๋อลมตี
ลมตี
คือเขาเป็นเขาเป็นคนแบบไม่ค่อยแบบรู้เรื่องอะไรพวกนี้ก็ก็จองจองที่ที่กิน
เธอเอาใครบ้างเนี่ยเชนเชิญเอามา
ไม่เอาไม่เอา
ไปอะดูโรแมนติกเพราะคราวที่แล้วพาไปกินแบบกุ้งเต้นแบบร้านปิดอะวาเลนไทน์วาเลนไทน์
เออ
เลยคราวนี้วัน
เชน
ปิดร้านเพื่อนหนูไว้
เกิดเป็นแบบ โรแมนติกหน่อยก็ขึ้นไปข้างบนอะไรเงี้ยแต่ที่
อืม
เออนั่นแหละร้านอาหารข้างบน
ฉันดัดฟ้า
ขนาดฟ้าอะไรเงี้ยครับแต่
อืม
แต่ขึ้นไม่เป็น
ไม่รู้ทางว่าขึ้นยังไง
สุดท้ายคนที่พาขึ้นคือก็ขวัญ
สุดท้ายคือ เหมือนกับว่าขวัญก็ยึกยักว่า
แล้วเราก็หลง
ไปที่ไหนเนี่ยไปที่ไหนไปเออเออข้างบนข้างบนเซ็นทรัลเวิลด์
จอดรถอยู่ในปาก
แต่
นะ พอใส่ส้นสูงไป
บอกแล้วไอ้เรื่องนี้ผมไม่ค่อยรู้เรื่อง
พอใส่ส้นสูงไปสุดท้ายมันก็เดินกลางห้างแล้วก็ซื้อแตะเปียก เพราะว่าไกลมากไม่ไหว
นอกจากพาไปไปเลี้ยงข้าวแล้วมีของขวัญของขวัญที่เป็นอันพิเศษให้น้องอีกไหมคะ
ก็ก็มีครับมีเอ่อก็ก็ซื้อกระเป๋าตังค์ให้
อืม
รู้สึกว่าน้อง
เน้นเป็นกระเป๋า
ฮะ
ในกระเป๋า
ในในในกระเป๋ามีเงินด้วยนะ
ไม่เพราะว่าเพราะว่าในกระเป๋าก็ก็มีเงินบ้าง
อ๋อแต่อันนี้ไม่ใช่โรงงานพี่กอล์ฟนะคะ
เออ
ไม่ใช่โรงงานเพราะว่าโรงงานตัดให้แม่อยู่
อา <laughs>
ไม่ก็เห็นน้องใช้กระเป๋าตังค์อันเดิมแบบนานแล้วก็อยากใส่แบบเปลี่ยนอะไรใหม่ๆให้น้องแล้วก็ใส่เงินก้นถุงไว้เป็นแบบนิดๆ
อืม
แม่ก๊อฟไปไหน
หน่อยๆเพื่อให้น้องที่แบบเอาเห็นน้องมีธุรกิจเราก็อยากให้น้องแบบว่ามีกระเป๋าตังค์ใบใหม่เพื่อรับเงินใหม่ๆเข้ามาอีก
พี่สาวไม่อยู่แล้ว เอาแม่ก๊อฟกับแม่ขวัญไหม
ต้นขนาดไหนคะนิดๆหน่อยๆ
หน่อย
นิดๆหน่อย
เสียงเขาเนี่ย
เออเสียกอง
ไม่หรอกพี่กอล์ฟก็เก็บเอาไว้ให้ขวัญแบบเอออันนี้เหมือนกับเป็นกำลังใจ
อืม
แม่ก๊อฟ
กับที่เขาก็คอยให้กำลังใจเราแบรนด์เรา
แม่ขวัญ เอาแม่ก๊อฟไหม ไม่
อาจจะกินไหมนะคะ
ๆส่วน Nest นะครับซื้อได้ at Nest Shop นะครับ ไลน์ แอดครับ Nest Shop
จากนอกจากเงินใส่รูปเราไปด้วยไหมคะกอล์ฟในกระเป๋า
รูปก็เพิ่งอยู่ในใจขวัญ
โอ้โห
ก็วันนี้
โอ้โหรวมวันนี้
ก็วันนี้เชิญชวนพี่ๆอ้วกกันได้เลยครับ
เยอะเหลือเกิน
โอเคอา
ไม่ก็วันนี้ฝากผลิตภัณฑ์เนสของพี่กอล์ฟด้วยละกันค่ะเพราะว่าอย่างตอนนี้คือเรายังไม่มีขายหน้าร้านแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครสนใจแล้วเนี่ยติดต่อมาได้ที่
อา
ไลน์ แอด
เปิดรับเป็นตัวแทนด้วย
แล้วก็ใช่แล้วก็ที่เฟซบุ๊ก
เก้าร้อยห้าสิบบาทครับ
พี่หนุ่มถามไปหน่อยดีนะจะไปเที่ยวที่ไหนด้วยกันอีกอ่ะ
ขายไปป่ะก็ต้องขายป่ะพี่เก็บตังค์
เดี๋ยวๆๆไอ้นู่นๆอา
พี่กอล์ฟชื่อ ไลน์แอดอะไรคะ
ไลน์ แอดชื่อ Nest Shop ครับ
ถามมันเดี๋ยวๆๆ
N E T Z แล้วก็
ให้เสถามเรื่องเพราะจะ สายทุ่มก่อน
N E T Z
พี่เสถามก่อนใช่ ไหม
S H O P ครับก็สามารถสั่งได้แล้วตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปครับ
เออให้พี่เสถามก่อน อ้าวก็พี่
ใช่
พี่เสมีเรื่องจะถามเออ
อ่าพี่เส
ซื้อของที่การสุด
รักสายเปย์
รู้ไหมรู้ไหม
พี่
รู้ไหม
ผมว่าไม่เปย์ผมไม่มีตังค์แล้วผมต้องเอาตังค์ไปลงธุรกิจ
เออ
ไม่คือคือที่หลายๆคนเห็นน่ะข่าวออกไปว่ากระเป๋าใบเดียวในโลกคือมัน
รับสายเปย์ว่ะ
สายเปย์สายเปย์
เป็นโรงงานยี่ห้อกอล์ฟ
เอาใคร
อะไรอย่างเงี้ยส่วนบางอย่างอ่ะเราซื้อให้เรา
ไม่เอาใคร ตาม
ไม่แต่ถือว่า
ซื้อนานๆทีนะ
ถึงแม้ว่าจะเป็นบุญทุ่มหรือว่าจะไม่ทุ่ม
ทุกคนเดินสายอุ้มกันหมดใช่ไหม
ก็แต่อันนี้คือขวัญอยากให้ทุกคนเราคิดหลักการว่า
หมายถึงเราโดนอุ้ม
ถ้าเกิดเรารู้สึกรักใครหรือว่าดีกับใครสักคนหนึ่งเราก็ต้องการให้คนคนนั้นมีความ
อืมหนูไม่ไหวแล้วอ่ะ
อุ้มเธอ
สุขอยากให้คนนั้น
เราโดนคดี
หนูไม่ไหวแล้วอ่ะ
ใช้สิ่งที่ชอบอยากให้คนนั้นใช้
สิบสองนาทีแล้วนะ
มันเป็น
ทำไงให้พี่แจ็คได้
มันไม่ได้เป็นภาษา
เออนะ
อ่ะ
แต่ว่ามันกลับเปลี่ยน
จ๊ะ
จริงๆพี่แจ็คต้องกี่นาทีนะ
สร้างสีสันมากกว่า
สิบสองเนี่ย
ถ้ามีก็ให้ถ้าไม่มีก็ไม่ให้
สามสิบวิ
พอแล้วหนูจบแล้วไง
เออ
แชร์กันแชร์แชร์กัน
<laughs> รู้จักเลย
ยกไว้
เอออาเร็วๆนี้จะมีไปเที่ยวไหนกันอีกไหมครับสองคน
หลังจากภูเก็ตภูเก็ตเดือดไปแล้ว
ตอนนี้ครับ เอ่อ
ให้พี่ก๊อฟพาทำธุรกิจก่อน
เออ
เอ่อทำงานก่อนเนาะเราเพิ่งไปภูเก็ตมาเนาะ
เออ เออ
ครับผมก็ตอนนี้ก็ทำงานขายของกันไปครับ
อืม เออ
ก็ฝากด้วยเพราะว่า
Nets
อย่างอันนี้พี่ก๊อฟตั้งใจมากอย่างที่ขวัญบอกขวัญเรียนรู้จากการเป็นคนสปอร์ตได้ก็มาจาก
อืม
หรอ
เออสิ่งที่ขวัญเลือกมาที่ดีที่สุดแล้วขวัญมั่นใจว่า product อันนี้ที่พี่ก๊อฟเลือกมาเนี่ยเหมือนเป็นครูของขวัญด้วยแล้วก็ย่อม
ขอโทษด้วยค่ะมือสั่นเพราะว่าไม่ไหวแล้วถือมาหลายนาทีแล้ว
กับเราทุกคน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเป็นนวัตกรรม
ไม่เป็นไรได้ได้อยู่พี่แจ๊ค
ยอม แล้ว แล้ว
เปล่าเขา
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งของพี่ก๊อฟก็คือเป็น
เขาส่งมาด่าก็เลยอธิบาย
ไม่ทำงานเลยอ่ะ
มือสั่น
เออไม่ช่วยขวัญ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง
ไม่ยอม
ทำงาน
ของพี่ก๊อฟก็คือเป็นนวัตกรรมใหม่ที่คือ
อา
อ๋อนวัตกรรมใหม่
ไม่ใช่ cosmetic อย่างเดียวแต่ว่าเขาเป็นการรวม
อ่ะ
cosmetic กับ skincare เข้าด้วยกันซึ่งอย่างปกติทั่วไปตามท้องตลาดนะคะเขาจะมีแค่
กับสกินแคร์เข้าด้วยกัน
เนี่ยมือสั่น
sunlight แต่ว่า
อันนี้เป็น blue
ไม่มีครีม
อ๋อ
light
กันแดดที่กัน
พี่เต๋อพูดตลกไม่ได้ฟังเลยละ
blue light ซึ่งผลของการเอ่อผลของ blue light เนี่ยคือ
เขาบอกเขาพูดไงนะเขาเรื่อง
มันลงไปลึกทำลายชั้นผิวได้ได้หนักกว่าแล้วก็มากกว่าซึ่งเราก็ต้อง
อ๋อไม่ไหว
น่ากลัวกว่าแสงอาทิตย์อีกครับ
ควรจะปกป้อง
อืม
ป้องกัน
โอเค
อ๋อ
นี่เป็นตัวแทนจำหน่ายได้เลยนะ
นี่ตัวแทนจำหน่ายเบอร์หนึ่ง
เออ
แต่พี่ก๊อฟไม่ทำงาน
เออขวัญก็ทำ
อันไหนอ่ะ
เวลาไม่พอ
เหนื่อยมากกูหนักจะตายอยู่แล้ว ไม่ได้ยินโทษอีกผล
กล้องนี้ด้วยนะคะ กล้องนี้นะคะกล้อง